ฉันมีความสุข เกินกว่าใคร มีความสวยงดงามกว่าใคร
แพ้มายี่สิบปี
ครับผม
ทุกวันนี้เป็นยังไงครับ
ก็ดีขึ้นนะครับที่เคยทานยาประจำก็ไม่ต้องทาน
ตอนนั้นแบบเป็นแบบรุนแรงแค่ไหนฮะ
ก็ถ้าเจอไอ้สิ่งก่อภูมิแพ้ก็ไอ้พวกฝุ่นจากไอ้พัดลม ไอ้เครื่องปรับอากาศ
ครับ
แล้วก็ละอองฝนน้ำแข็งอะไรเงี้ยพอทานไปปั๊บเนี่ยจะมีอาการคัดจมูก
อืม
แล้วก็ น้ำมูกไหลแล้วก็มึนศีรษะนะครับ
ครับแต่ทุกวันนี้
ทุกวันนี้ก็นอกจากว่าเจอจังๆก็มีบ้างแล้วก็พอทาน อาอาจจะทานยาแก้แพ้แค่ แค่ชุดเดียวสองชุดแล้วก็
อืม
แล้วทาน ทานบิมไป
ส่วนเส้นเลือดในสมองตีบอันนี้ผลเป็นยังไงบ้างฮะ
อ๋อ ไอ้เส้นเลือดสมองตีบเนี่ยอาการที่ตรวจพบเมื่อปลายปีห้าสามนี่คือว่าทรงตัวไม่อยู่แต่ทุกวันนี้ก็ไม่ไม่มีอะไรแล้วก็หมอให้ทานยาอะไรลดความดัน
ครับ
แล้วก็ยาลดคอเลสเตอรอลแล้วก็ยาละลายลิ่มเลือด
อืม
ทุกวันนี้ผมผมไม่ได้ทานเลยนะฮะผมก็พยายามดูแล้วมันก็ไม่มีอะไรผิดปกติผมก็มั่นใจว่าในตัวผลิตภัณฑ์ของ BIM ร้อยเนี่ยสามารถที่จะแก้ไขปัญหาโดยที่ว่าผมตัดสินใจเองผมก็มั่นใจครับ
ทานอยู่แค่เช้ากลางวันเย็น
เช้าหนึ่ง กลางวันหนึ่งเย็นหนึ่ง
ผลเป็นยังไงบ้างฮะความดัน
ทุกทุก
ความดันลดลงละอ่ะ
ความดันไม่มีปัญหาทุกอย่างค่าตับไตไส้พุง แล้วก็อวัยวะสำคัญนะฮะ
เออ
รวมทั้งการตรวจวัดค่ามะเร็งอวัยวะสำคัญมะเร็งต่อมลูกหมาก มะเร็งลำไส้
เออ
มะเร็งตับตับอ่อนอะไรเงี้ยทุกอย่างค่าปกติหมดเพราะผมมีความมั่นใจว่า ผมเชื่อและศรัทธาในตัวผลิตภัณฑ์นี้ผมตรวจแล้วแบบไม่ไม่ไม่ต้องรอฟังผลหมอแล้วก็ผมมั่นใจแล้วพอ
โอ้โห
ผลการตรวจร่างกายมานี่ผม ก็รู้สึกว่า ดีใจเป็นอย่างยิ่ง
เอ๊ะแล้วตรวจไอ้เรื่องเส้นเลือดสมองตีบนี่ตรวจยังไงฮะ
อ๋อไอตอนที่เช็คเนี่ยเขาเขาเรียกอะไร เอ็ม อาร์ ที หรืออะไรเนี่ยเขา
เอ็มอาร์ ไอ ป่ะฮะอาจารย์นะ
เอ็ม อาร์ เอ็ม อาร์
เอ็ม อาร์ ไอ ใช่ไหมแล้วแล้วเจอไหมฮะเป็นยังไงบ้างครับผล
อ๋อไอไอช่วงนั้นเขาบอกว่าอ่ามันติดไอเส้นเลือดฝอย
นิดนึง
อ่าประมาณ เจ็ดแปดจุด
เจ็ดแปดจุดแล้วแล้วล่าสุดที่ไปตรวจสุขภาพได้ตรวจไหมฮะ
ไม่ไม่ไม่ได้ตรวจตัวนี้ฮะ
แต่ไม่มีอาการอะไร
ไม่มีอาการอะไรครับ
โอ้ อาจารย์
แต่จริงๆครบปีควรจะไปตรวจซะหน่อยนะคะ
ครับ
เพราะว่า อายุของเราเนี่ยมันทำให้โอกาสเสี่ยงมันมีเยอะเนาะ
ครับ
อย่างน้อยไปตรวจให้แน่นอน
ครับ
นะคะรวมทั้งระดับไขมันในเลือดด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
นะคะ
แต่นี่ก็คือกันยาเมื่อที่ผ่านมาสองเดือน
เออตอนนี้มีมีปัญหาเรื่องไขมันในเลือดนิดหนึ่งพอดีช่วงเทศกาลกินเจนะครับผมก็ทานเจไปแล้วก็หลังจากนั้นก็ไปตรวจ
ไขมันขึ้น
ไขมันมันรู้สึกมันมันจะขึ้นกว่าปีที่แล้ว ตัวอื่นไม่ไม่หมอไม่ได้คอมเมนต์อะไรเลยนะครับคอมเมนต์บอกว่าเออให้ให้ดูแลเรื่องเรื่องไขมัน
อ๋อ
ไขมันขึ้นขึ้นอย่างไร
อาหารเจมันอ่า
อาจ
ไอไอ
อาหารเจ
จะมี
ไอตัวไขมันรวมก็อยู่ที่ประมาณสามร้อยแล้วก็ไอไข
มันมีไขมันเยอะ
อืม
มันดีอยู่ที่หกสิบ แต่มันก็ยังเกินสี่อ่าก็
เอช ดีแอลต่ำไปหน่อย
มันมันเกินอ่ามันเกินสี่เท่าของไอหกสิบใช่ไหม
ครับ
มันไม่ควรเกินสองร้อยสี่สิบอ่ะ
เกินเกินไปเยอะเกินไปเยอะ
อืมอืม
ครับ
อาจารย์อาจารย์พิเชษฐ์แนะนำหน่อยได้ไหมฮะอย่างสูตรหนึ่งหนึ่งหนึ่งกลางวันนี่ถือว่าพอไหมฮะ
ผมว่าน่าจะโอเคนะ
น่าจะโอเค
นะฮะแต่นี้กรณีนี้เขาเขาก็รู้ว่าไขมันขึ้นไปสูงเพราะว่าอาหารเนี่ยใช่ไหม
อาจจะเรื่องอาหารครับ
ครับ
อ๋อรู้ตัวเพราะฉะนั้นก็ลดลงซะ
ครับ
ก็จะกลับมาในปริมาณที่พอเหมาะภูมิคุ้มกันที่สมดุล
ครับครับ ยกเว้น อย่ากินอาหารมันมากไป
อ่าแสดงว่าเขาอาจจะมีตัวกระตุ้นอยู่นะครับขอบคุณมากครับคุณอนุกูลครับแพ้อะไรยังไงครับ
ครับครับ ครับครับครับ
คือแพ้ในเรื่องของ ฝุ่นละอองเกสรดอกไม้นะคะ
อืม อือหือ
แล้วก็แม้แต่ขนสัตว์ก็เป็นจากที่ได้ไปพบคุณหมอเนี่ยคุณหมอก็บอกว่าภูมิแพ้เนี่ยยังไงก็ไม่หาย
อืม
ให้ยามาทานตลอดนะคะพอถ้าเราเป็นมากๆเนี่ยพอจามปุ๊บเนี่ยจะเกิดอาการคันตาทั้งสองข้างค่ะคันตาแล้วก็บวมอย่างน้อยสามวันถึงสี่วันถึงจะยุบ
แล้วระหว่างนั้นใช้วิธีการดูแลยังไงครับ
ในระหว่างนั้นก็ทานยาค่ะตอนที่เราเป็นอยู่
เอาคุณหมอก็จะให้ยามาทาน
ค่ะทานยาวันหนึ่งเนี่ยถ้าเป็นครั้งเดียวนะคะมันจะบวมอย่างนั้นประมาณสามวันอาจจะเป็นความโชคดีของตัวเองก็ได้นะคะก็ได้นั่งดูรายการก็ท่านท่านอาจารย์ก็ออกมาพูดแล้วเราก็ได้ดูจนจบรายการก็เลยตัดสินใจว่ามีเบอร์ที่วิ่งอยู่เรา
ครับ โทรมาเลย
โทรไปเลยค่ะ
ได้ทดลองทานสีอะไรฮะ
สีเขียวก่อนค่ะ
สีเขียวก่อนสิ่งแรกที่เห็นคือระบบปลายประสาท
ค่ะ
ทุกวันนี้ยังบิมต่อเนื่องไหมฮะ
ต้องเหมือนทุกวันค่ะก็วันละสอง
อืม
ครับ
แคปซูล
ข้อมูลในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ พบว่าผู้ที่มีภูมิแพ้โดยเฉพาะอย่างยิ่งภูมิแพ้อากาศเนี่ยเกิดขึ้นเนื่องจากว่าเม็ดเลือดขาว ที เอช สอง มีระดับสูงไปนะฮะก็แสดงอาการทำให้เกิดอาการภูมิแพ้และแพ้ภูมิตัวเองทั้งหลายแคปซูลของเรานะฮะสามารถที่จะเพิ่ม ที เอช หนึ่ง และ T regulator โดยเพิ่มถึงสองเท่าในเวลาเพียง สิบห้า วันหากใช้วันละสี่แคปซูลทั้งสองตัวนี้มีความสามารถในการไปลดระดับหรือไปปรับระดับ ที เอช สอง ให้กลับสู่ภาวะปกติ เมื่อระดับ ที เอช สอง กลับสู่ภาวะปกติอาการภูมิแพ้จึงลดลงอย่างรวดเร็วนะครับวิธีการใช้ก็คือใช้ ถ้าหากอาการไม่เยอะอาการไม่มากเช้าหนึ่งแคปซูลก่อนนอนหนึ่งแคปซูล อาการก็จะดีขึ้นนะฮะในเวลาอันรวดเร็วถ้าหากเป็นมากกว่านั้นอาการรุนแรงก็ใช้เช้าสองแคปซูลก่อนนอนสองแคปซูลก็จะได้เห็นผลในระยะเวลาอันสั้นเช่นกัน หากว่าใช้ สองแคปซูลก่อนตอนเช้าสองแคปซูลก่อนนอนแล้วเจ็ดวันยังไม่ได้มีอาการที่ดีขึ้นเลยสรุปว่าไม่ใช่เป็นแค่แพ้อากาศเท่านั้นแหละมันจะมีอาการติดเชื้อในโพรงจมูกด้วยกรณีอย่างนั้นก็ควรจะต้องเพิ่มเป็นหกแคปซูลต่อวันนะครับ สองถึงสาม สัปดาห์อาการเหล่านี้ก็จะหายไปครับ